สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งเนาะโอเคค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ้มจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปสอนการเพิ่ม Subscribe ในช่อง YouTube กันค่ะ ยอดขึ้นจริงนะคะ รอไม่นาน และวิธีนี้นะคะ เป็นวิธีใหม่ด้วยค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ หากใครนะคะกำลังมองหาการเพิ่ม Subscribe YouTube นะคะ ไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มแรกนะคะ ก็ไปกด add เพื่อนกันก่อนที่โปรแกรม LINE ค่ะ ไปตรงเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์ ID LINE ตามที่อุ้มขึ้นให้ดูทางด้านซ้ายมือเลยนะ จากนั้นนะคะเราก็มาเริ่มคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ หรือว่าจะดูอุ้มคุยก่อนก็ได้นะ และนี่ก็คือราคาเพิ่มยอด sub YouTube นะคะเพื่อนๆ เริ่มต้นนะคะที่ 10 นะคะ ไปจนถึง 10,000 เลยค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มขอเลือกโปร 100 sub นะคะ ในราคา 390 บาทเท่านั้นค่ะ พอเราเลือกราคาโปรโมชั่นที่ถูกใจแล้วเนี่ย แอดมินเนี่ยก็จะส่งรูปภาพนี้ให้มาเนาะก็เป็นรูปภาพ QR code ค่ะ ซึ่งเอาไว้สำหรับโอนเงินนั่นเองค่ะ เพื่อนๆก็แค่เซฟรูปภาพนี้ลงเครื่องนะคะ แล้วก็นำภาพเนี้ยค่ะไปสแกนจ่ายในแอปธนาคารใดๆก็ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อุ้มจะพาไปสอนวิธีการส่งลิงก์ YouTube ของเราให้แอดมินนะคะ ไปดูกันเลย ค่ะขั้นตอนแรกนะคะก็เปิด YouTube ขึ้นมาเนาะจากนั้นนะคะก็ไปกดตรงรูปตัวเองนะคะ ที่โปรไฟล์นะคะ แล้วก็กด Your Channel นะคะ จากนั้นนะคะ ก็ไปตามที่อุ้มวงลูกศรให้ดูเลยเนาะจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็กดคำว่า Copy ค่ะ อุ้มทำลูกศรวงๆไว้ให้ดูแล้วนะ เท่านี้นะคะเพื่อนๆก็คัดลอกลิงก์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนเริ่มงานนะคะแอดมินเนี่ยก็จะนำยอดเก่าของเรามาให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเก่าของอุ้มมีอยู่ที่ 111 คนกดติดตามเนาะ จากนี้นะคะเราไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะ ยอดเริ่มนะคะ 111 คนติดตามค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆจะเห็นนะคะว่ายอดเนี่ยขยับไปที่ 150 คนกดติดตามแล้วเนาะ แล้วก็ขยับเป็น 152 นะคะ แล้วก็เป็น 154 ยอดเนี่ยทยอยขึ้นแบบเนียนๆนะคะ ยอดทยอยขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ ที่สำคัญนะคะ ร้านนี้ไม่โกงแน่นอนค่ะ แล้วก็ยอดขึ้นไวมากๆเลยประทับใจสุดๆ หลังจากที่ยอดเราขึ้นครบนะคะแอดมินจะทำการส่งงานแบบนี้ด้วยนะ เป็นบริการที่ใส่ใจมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
ก็จบไปเลยนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มยอด Subscribe YouTube ค่ะเพื่อนๆ หากใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักไปที่ LINE @ปั๊ม follow ได้เลยค่ะ รายละเอียดนะคะอยู่ตรงนี้แล้วเนาะร้านนี้นะคะเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงนะคะแอดมินเนี่ยก็ใจดีแล้วก็เป็นกันเองสุดๆนะคะ หากใครยังสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็สามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ การเพิ่มยอด Subscribe ใน YouTube ตอนนี้นะคะ เป็นที่นิยมมากเลยนะสำหรับอินฟลูเอนเซอร์นะคะ หรือว่าแม่ค้าพ่อค้านะคะ ที่สำคัญนะคะ การเพิ่มยอด Subscribe ใน YouTube เนี่ยเป็นงานที่ปลอดภัยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ใช้รหัสนะคะ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนเลยค่ะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ กับคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย